มาเจอกันอีกแล้วนะครับในเพจแปะปากมากนะครับเพจที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ ในช่อง YouTube แปะปากมากเหมือนกันนะครับเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า แฟนหงส์ในเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อยากจะรับทราบข่าวสารซึ่งที่นี่มี เรื่องราวเหล่านี้นะครับมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับวันนี้นะครับเราอาจจะมาคุยกันเรื่องของเจอร์เก้น คล็อปป์กันสักนิดหนึ่งนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับเราเห็นนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับมีลุ้นถึงสี่แชมป์ด้วยกันนะครับแต่ว่ามีนักเตะแค่บางกลุ่มนักเตะบางส่วนไม่ได้ลงสนามบางคนถูกใช้งานค่อนข้างจะเป็นประจำนะครับแล้วก็เกิดอาการเหนื่อยล้าขึ้นมาจนเป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเรียกร้องนะครับให้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการ ซื้อผู้เล่นเข้ามาทดแทนกันในหลายๆตำแหน่งอย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะครับแต่ในเรื่องราวเหล่านี้นะครับเยอร์เก้น คล็อปป์ได้อธิบายให้ฟังนะครับในช่วงที่เขาไปแถลงข่าวในการเตรียมความพร้อมช่วง pre-season ที่สิงคโปร์นะครับมีใจความที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับเจอร์เก้น คล็อปป์เองนะครับบอกว่าเขาเองนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องพัฒนานะครับนักเตะที่มีอยู่ในทีมนะครับให้มีฝีเท้าวิ่งขึ้นไปข้างหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับในฤดูกาลที่แล้วเราจะสังเกตเห็นด้วยว่า มีนักเตะบางคนนะครับเล่นกันได้อาจจะไม่เข้าระบบแล้วก็ไม่ได้ถูกเลือกลงสนามมากเกินไปแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่านักเตะเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็ยังอยู่กับทีมเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครก็แล้วแต่ที่คิดว่าเป็นความผิดของผู้เล่นมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับบางแต่ว่าสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบหลังจากนี้ไปนั่นก็คือการที่จะทำอย่างไรนะครับให้ผู้เล่นเหล่านี้มีศักยภาพมากขึ้นไปกว่าเดิมแล้วก็สามารถเล่นขึ้นไปได้ทัดเทียมกับผู้เล่นที่เล่นดีอยู่แล้วเป็นยังไงล่ะครับ มันชัดเจนเลยนะครับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เองเป็นกุนซือที่ค่อนข้างจะให้เกียรติกับนักเตะของตัวเองทุกๆคนนะครับเขาเองนะครับ พยายามที่จะผลักดันแล้วใช้วัตถุดิบที่ตัวเองมีอยู่ในมือให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับเรื่องการซื้อถ้าซื้อแล้วมันจำเป็นแล้วก็สามารถที่จะพลิกแพลงเปลี่ยนแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทีมดีขึ้นเจอร์เก้น คล็อปป์บอกว่าเขาไม่ลังเลที่จะซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ปัจจัยในการพิจารณานะครับที่จะซื้อผู้เล่นแต่ละคนเข้ามาเนี่ยมันต้องคิดกันให้รอบคอบก่อนเพราะว่าเงินจำนวนไม่น้อยจะต้องถูกลงทุนไป แล้วทีมจะได้รับอะไรกลับมานะครับ ตรงนี้นะครับเยอร์เก้น คล็อปป์พูดว่าเขาโชคดีนะครับที่ว่าเขาไม่ใช่คนประเภทที่ว่ามองนักเตะที่ผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเล่นไม่ได้แล้วก็จะปลดออกจากทีมไป เขาไม่เคยคิดแบบนั้นนะครับ สิ่งที่เขาคิดและเป็นกังวลมากกว่าก็คือจะทำยังไงนะครับให้นักเตะพวกนี้กลับมามีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดี นะครับของนักเตะลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นแต่ละคนพิสูจน์ตัวเอง เจอร์เก้น คล็อปป์ยังทำอยู่เสมอนะครับ เช่นเดียวกับพวกดาวรุ่งต่างๆ เจอร์เก้น คล็อปป์มองว่าถ้าเด็กเหล่านี้นะครับสามารถที่จะสอดแทรกตัวเองขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถที่จะ ขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้ เขาก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เด็กเหล่านั้นนะครับ ได้ลงมาเล่นแล้วจะแจ้งเกิดหรือไม่แจ้งเกิดในจังหวะที่ได้รับโอกาสแล้ว ตรงนี้เด็กเหล่านี้นะครับจะต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือมุมมองนะครับและความคิดของทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์เกี่ยวกับเรื่องของ นักเตะในฤดูกาลที่แล้วหลายๆคนนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องของฟอร์มตกอะไรก็ตาม เจอร์เก้น คล็อปป์จะผลักดันให้นักเตะกลุ่มนี้นะครับกลับมามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมโดยที่ทีมไม่จำเป็นต้องเสียตังค์เพิ่มเลยนะครับ ก็มาดูกันว่าแผนการพัฒนาของเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นจะเป็นอย่างไร แต่เชื่อได้เลยว่าแผนเหล่านี้นะครับถูกบรรจุเข้าไปแล้วก็เตรียมตัวที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนหนึ่งของทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์จากงานแถลงข่าวที่สิงคโปร์ก่อนที่จะลงสนามในเกมพบกับคริสตัลพาเลสนะครับ อย่าลืมนะครับ มั่นคงใจตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสร็จฟ้าต้องอยู่ฟ้าแปดร้อยนะครับ เว็บที่เป็นมิตรกับสายกีฬาอย่างพวกเรานะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลครับ วันนี้แปะลาไปก่อน สวัสดีครับ